บางคนรีบหลบหนี แต่ใครบางคนกลับวิ่งเข้าหา ไม่ใช่เพราะเขากล้ากว่าคนอื่น แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่ยืนดูเฉยๆ นิสิตธรรมดาที่ควรอยู่ในห้องเรียน กลับแบกเป้สวมถุงมือ และสวมเสื้อกู้ภัย ออกไปช่วยชีวิตคนแปลกหน้าในคืนที่ไม่มีใครเห็น ไม่ใช่แค่เรื่องความกล้า แต่มันคือความรับผิดชอบที่เขาเลือกเอง ใน EmergenZ
สวัสดีครับ นายภัทรพล ศิริวัฒนวรกุลครับ ชื่อเล่นชื่อริวครับ เรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ สาขาฉุกเฉินการแพทย์ครับ ทำงานอยู่ที่นี่ก็ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
สวัสดีครับผมนายสุภชัยมูลเหลานะครับเป็นประธานกู้ชีพกู้ภัยมูลที่คุณวิโรกุศลสงเคราะห์นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับแล้วก็อายุ สามสิบ ปีนะครับแล้วก็ตั้งแต่ทำงาน อยู่ตรงนี้ สิบห้า ปีที่อยู่ตรงนี้นะครับ ประวัติมูลที่นะครับ แต่ก่อนนะครับ มูลที่จะไม่ได้จัดตั้งตรงนี้นะครับมูลที่เราจัดตั้งมาแล้วสิบปี นะครับเมื่อก่อนมูลที่จัดตั้งที่ บ้านมะค่านะครับ จำนวนอาสาที่เข้ามา สมัครที่เป็นนิสิตนะครับตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็น ในแต่ละปีก็จะมาอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คนนะครับส่วนมากก็จะเป็นนิสิตปีหนึ่งปีสองแล้วก็เข้ามา ในในมูลที่เนี่ยจะปรับเปลี่ยนในในทุกๆปีนะครับเพราะว่าอาสาเข้ามาในแต่ละครั้งก็จะเป็น ของ แต่ละคณะส่วนมากจะเป็นพาราเมดิกที่เข้ามาเพราะว่าจะให้น้องได้เก็บเคสแล้วก็ฝึกประสบการณ์เกี่ยวด้วยการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการประเมินคนไข้ ในที่เกิดเหตุในเบื้องต้นนะครับ ของนิสิตแล้วก็ของพี่ๆอาสาที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับจะแตกต่างกัน ไหม ไม่ไม่แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่าอาสาแต่ละคนเข้ามาก่อนจะให้ขึ้นรถพยาบาลจะมีการทบทวนหรือว่าการสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการประเมินคนไข้ นะครับว่า คนไข้ สีแดงสีเหลืองสีเขียวหรือไม่หรือว่าคนไข้ หนักเบาหรือกลางขนาดไหนถ้าคนไข้ อุบัติเหตุแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยเราก็จะให้น้องๆอาสาที่จะเป็นที่เป็นนิสิตที่เข้ามา เข้าทำแผลให้คนไข้แต่ถ้าประเมินแล้วว่าเคสนี้หนักเกินที่น้องอาสาจะรับได้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่า พี่ๆ กู้ชีพหรือพนักงานประจำก็จะเข้าเคสนี้นะครับการการเข้างานของน้องอาสาน้องอาสาหรือนิสิต ที่เข้ามานะครับก็เข้ามาเวลาไหนก็ได้ ในเวลาว่างคำว่าอาสาก็คือใช้เวลาว่างวันไหนที่น้องนิสิตไม่มีเรียนนะครับก็ เข้ามาเป็นอาสาที่อยู่ตรงนี้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะครับแต่ถ้าเป็นพี่ๆพนักงานประจำนะครับพนักงานประจำเขาจะ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะเข้างานตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง แปดโมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับของของเจ้าหน้าที่ประจำ ครับผม อ่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับที่น้องๆนิสิตหรือว่าน้องๆนักนักศึกษาเนี่ย รู้ รู้ จาก คำว่าเสียสละ แล้วก็ มีจิตอาสาที่จะเข้ามาทำงานกู้ชีพกู้ภัยซึ่งเข้ามาทำงานกู้ชีพกู้ภัยไม่ใช่แค่ว่าเขาเข้ามา ทำแค่กู้ภัยหรือว่าเขา เข้ามาแค่รอออกเหตุรอออกไปรับคนเจ็บคนไข้อย่างเดียวเขาก็จะมีภารกิจที่ต้องทำกับสังคมที่ว่ามีภารกิจออกไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้างบางคนต้องให้น้องออกไป เอาสิ่งของออกไปให้ผู้ยากไร้แล้วก็ทำประโยชน์ต่อสังคมอีกอย่างที่น้องเข้ามาน้องก็จะได้ประสบการณ์ ได้ประสบการณ์ในการทำงานการช่วยเหลือ การช่วยฟื้นคืนชีพทุกคนที่เข้ามาเราจะมีการอบรมแล้วก็ส่งส่งให้น้องได้อบรมในด้านการแพทย์ฉุกเฉินในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินทุกคนนะครับที่เข้ามา
ตั้งแต่มหนึ่งนะครับอายุสิบสามก็เริ่มจากคุณตากับคุณยายครับท่านประสบอุบัติเหตุ อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนี่แหละครับก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้ามาช่วยเหลือก็แบบ เห็นว่าแบบเอออย่างทำอย่างนี้มันก็ดีนะอะไรเงี้ยเราอยากจะทำบ้างอะไรเงี้ย ก็คงจะเป็นในแต่ละวันมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับว่า เราเราคาดการณ์ไม่ได้ครับว่าเนี่ยวันนี้จะมีเหตุการณ์นี้นะจะมีรถชนนะจะมีผู้ป่วยนะอย่างเงี้ยครับเราระบุไม่ได้เลยก็คือต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดอะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควรครับ ก็เลิกเรียนถ้ามีงานหรือว่ามี งานกลุ่มอะไรเงี้ยครับเราก็ทำอะไรให้เสร็จก่อน วันไหนว่างเสร็จแล้วเคลียร์งานทุกอย่างเสร็จเราก็ค่อยออกมา หรือว่าถ้ามันดึกแล้วทำงานยังไม่เสร็จเราก็ไม่ออกมาครับเราก็เคลียร์งานของเราก่อนก็คือ เอาเรื่องเรียนเรื่องงานของเราเนี่ยเป็นหลักไปก่อนครับงานอาสาก็ ทำตอนไหนก็ได้ ก็ เริ่มแรกแกก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นนะครับ กับการที่จะมาทำก็ ผมก็ดื้อมานี่แหละครับแบบ <laughs> คือใจเรามันไปแล้วอะครับ แต่ว่าทางบ้านยังไม่ได้ แบบเห็นด้วยกับเราขนาดนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆครับ ให้เขาเห็นว่ามันไม่ได้กระทบกับเรื่องเรียนของเราตั้งแต่มัธยมเกรดมันก็ดีมาตลอดอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยเริ่มยอมรับเราแล้วก็สนับสนุนเราใช่ครับ เคสแรกที่ออกเหรอครับ ก็เป็นน้องอายุ สิบสอง ปีครับ ชักเกร็งอยู่ตรงข้ามตลาดเอ็กโปท่าขอนยาง ก็ศูนย์สั่งการก็สั่งออก แล้วก็ ออกไปพร้อมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่อีก สองสาม คนนะครับ ใช่ ก็ไปช่วยน้องก็ ไปถามน้องซักประวัติ แล้วก็ให้การช่วยเหลือ แล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลสุทธาเวชครับ ก็ทำได้นะครับ มาทำกันได้ทุกคนเลยครับ สามารถมาทำกันได้ไม่ใช่แค่เด็ก Gen Z ก็ผู้ใหญ่หรือว่า คนที่มีใจรักอะครับ สามารถมาทำได้ทุกคนเลยครับ แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวก็คือไม่ไปกระทบกับกิจกรรมหรือว่างานหลักของเราแค่นั้นพอครับ
อยากฝากถึงคนที่สนใจนะครับในเรื่องของอาสากู้ชีพกู้ภัยหรือว่างาน ช่วยชีวิตงานช่วยเหลือสังคมถ้าอยากเป็นกู้ภัยเข้ามาได้เลยครับเข้ามาสมัครได้เลยไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปอบรมมาก่อนก็ได้คุณมาแค่ใจเอาใจมาเดี๋ยวความรู้เดี๋ยวทุกอย่างเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเดี๋ยวเราให้เอง เดี๋ยวเราหาให้เองเรื่องความรู้เดี๋ยวเราจัดให้เองไม่มีปัญหาแค่เข้ามาแค่คุณ แค่น้องๆกล้าเข้ามาอากล้า เข้ามาเป็นอาสาหรือว่ามาสมัครเดี๋ยวความรู้ทุกอย่างเดี๋ยวเราเติมให้
ถ้ามีอุบัติเหตุหรือว่าผู้ป่วยนะครับ เราก็จะรับวิทยุนะครับผ่านตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาจดข้อมูลนะครับที่ศูนย์สั่งการ
อ่าใจ ครับเมื่อกี้เป็นอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุจราจรนะครับเป็นกระบะชนจักรยานยนต์ครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายครับเพศหญิงทั้งสองเนาะ เมื่อกี้เรานำส่งเป็นเพศหญิงหนึ่งรายอายุประมาณสิบแปดปีครับ สิบแปด สิบเก้าปี ก็มีน่าจะมีขาหักที่ข้อเท้าด้านขวานะครับ ทีมงานเลยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ผู้บาดเจ็บมี ประวัติสลบก็คือจำเหตุการณ์ไม่ได้ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ทีมงานเลยได้ขอ เปลี่ยนถ่ายกับรถที่ระดับสูงกว่าหรือที่เราเรียกว่า Advanced Life Support นะครับ เพื่อให้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับ ครับ
เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับกับผมนายวริธรหีบแก้วนะครับเป็น อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย มูลนิธิคุณวิโรเอกเต็กตึงมหาสารคามนะครับ
ครับ เหตุการณ์เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
เหตุการณ์เมื่อกี้ก็มีประชาชนแจ้งมาว่าให้ไปจับ ตุ๊กแกออกจากห้องนะครับ ตัว เท่านิ้วโป้นี่แหละครับ ก็ไปจับให้เพื่อนนะครับ ก็มีตื่นเต้นนิดนึงนะครับกลัวมันกัดกัดกันตอดมือครับ ก็ จับได้นะครับแต่หางมันกุดครับ <laughs> พอดีตบถูกถูกหางมันครับแล้วก็จับได้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยครับ